สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนครับสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะยังมีดาวศุกร์หรือเลขหกนะฮะตรงข้ามกับลัคนาราศีเกิดอยู่นะครับดาวศุกร์เนี่ยในหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับมันเป็นดาวเรื่องของความจุกจิกในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์หนึ่งจุกจิกจากอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งหงุดหงิดได้ด้วยตัวของตัวเองสองคนรอบข้างนะหงุดหงิดใส่ตัวคุณเองตรงจุดนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพื้นเพเดิมของคุณแต่ละคนว่าเป็นยังไงต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควบคุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับมีอะไรจงให้อภัยนะจะเป็นการดีแต่สมมุติว่าต่อความยาวสาวความยืดมักที่จะมีปัญหาให้ก่อเกิดและกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งครับผมนะแต่ว่าถ้าเราโฟกัสนะอะไรบางอย่างนะ แบบเจาะลึกมันจะดีกับตัวเรานะฮะตามนี้ครับในความหมายในหลักโหราศาสตร์ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับการเจาะลึกในทุกๆเรื่องราวเช่นโฟกัสอย่างแน่วแน่นะครับไม่ฟังฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่ฟังบุคคลรอบข้างบางทีบุคคลรอบข้างนะฮะมันจะทำให้เราโน้มเอียงนะจิตใจมันเอ๊ะจะดีไหมเออฟังคนนี้ก็อันนี้ดีเออฟังคนนี้ดีเนี่ยมันชักช้ามันทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะเหลาะแหละเหลาะแหละนะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณโฟกัสอะไรก็ตามทีจงโฟกัสแบบจริงจังไปเลยแล้วตรงจุดนั้นมันจะมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับผมเป็นแบบนั้นนะครับผมตามนี้นะฮะคราวนี้ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับดาวการงานมีทั้งตำแหน่งดีและเสียอย่างที่จันบอกแล้วว่าโฟกัสด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวของตัวเองแล้วจะโอเคนะฮะอย่าไปฟังคนอื่นเยอะจนเกินไปไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้ตามนี้นะครับส่วนใครก็ตามทีที่อยากที่จะขยับขยายในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็มีผลดีเสียด้วยในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะครับส่วนใครที่ค้าขายช่วงนี้ค้าขายดีเพราะว่าดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับพ่อค้าแม่ขายนะฮะทำมุมโดดเด่นในพื้นฐานดวงณขณะนี้นะครับนะแต่สมมติว่าถ้าเจอคุณถ้าคุณเจอลูกค้าปากแจ๋วนะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงช่างแม่งนะปล่อยไปนะสบายใจดีเอาคนที่มันนะขายด้วยและสบายใจตรงจุดนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับผมตามนี้นะครับส่วนในภาพรวมแล้วในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะฮะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณนั้นณขณะนี้ยังมีตำแหน่งของความโดดเด่นอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตคือตำแหน่งเกี่ยวข้องกับเงินเข้ายังโอเคอยู่นะรายรับเข้ามาคึกคืนนะรายจ่ายน้อยลงมากกว่าเดิมนะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับเงินเก็บมากขึ้นมากกว่าเดิมในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนเรื่องของความรัก จากดวงแล้วสังเกตอย่างหนึ่งเห็นไหม ลัคนาของคุณเนี่ยคือตัวอักษรขอมนะตรงข้ามกับลัคนาเนี่ยนะราศีเกิดของคุณเนี่ยมีเลขหกอยู่เลขหกคือดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งความรักแต่ถ้าหมอดูคนใดเห็นปุ๊บโอ้ ดวงเนี้ยเขาเรียกดวงจุดบาทเรื่องของความรักพินทุบาทจุดบาทเรื่องของความรักมีมุมแบบยุ้มยิ้มจุกจิกในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่เรื่องเกี่ยวข้องกับความรักคนรักได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามทีนะทำใจล่มๆให้อภัยปล่อยวางแล้วมันจะสบายใจแต่สมมุติว่าถ้าเราไปต่อล้อต่อเถียงกับคู่ครองมักที่จะมีปัญหาประมาณนี้นะครับส่วนใครเป็นโสดอยู่อาจารย์แนะนำว่าโสดต่อไปสบายใจจังนะฮะถ้ามีแฟนมีคู่ระวังโดนหลอกลวงได้นะช่วงนี้มีสแกมเมอร์เยอะนะออกข่าวช่องวันช่องสามนะฮะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบตรงจุดนี้นะฮะระวังไว้หลอกให้เชื่ออยู่ได้ว่ารักและก็เดินจากไปตรงจุดนี้มีเหตุที่คุณจะพลั้งเผลออาจจะทำให้คุณชีช้ำเรื่องของความรักได้ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นะครับผมตามนี้ครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้ที่อยากรู้ดวงคุณไหมนะถ้าคุณอยากรู้ดวงของคุณปรึกษาอาจารย์ได้นะฮะที่ s i horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ